สวัสดีครับผมนายเจษฎากรปลื้มมากครับผมจะมาพยากรณ์อากาศช่วงบ่ายวันนี้ครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2566 ครับผม จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับผมมีลมพัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ครับผม อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสครับผม และอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศ 7 วันนะครับผมในวันที่ 16-20 พฤษภาคม มีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ มีลมพัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 33-39 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสครับผม ในวันที่ 21-22 พฤษภาคมนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ มีลมพัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 33-39 ครับผม อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยระวังอากาศจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและ ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน